เฮ้ย นี่มาเจอ ฮักกี้ล้อซิ่งครับผม บักบัก บักบัก ฮัลโหลว่าไงไปไหนวะ ไอ้ <laughs> เร็วทำหน้าดูทำหน้า ฮักกี้ไซบีเรียนนะ หมาปัญญาอ่อน โอ้โหเต็มรถเลย4 ตัว บักบัก ไอ้ไม่ได้ยินเหรอก็เรียกอ่ะ <laughs> เออรับลมตัวนี้รับลม บ๊อกบ๊อก แน่ไม่หันมามองด้วย เต็มหลังรถเลยฮะ สำหรับฮักกี้ ฮักกี้ล้อซิ่งฮะ ก็เห็นอยู่บ่อยๆอยู่ป่าตองก็เปล่าไม่แน่ใจนะ แต่น่ารักมากครับฮักกี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ป่าตองมันชอบหนีออกจากบ้านแล้วก็มาเดินเล่น แล้วคนก็ ถ้าใครดวงดีเนี่ยก็ต้องพามันไปส่งที่บ้านแล้วครับ ก่อนโควิดนี่มีคนป่าตองเขา จะโพสต์อยู่บ่อยๆว่าอ้าวเจ้าฮักกี้หนีออกจากบ้านมาอีกแล้ว แล้วก็เจ้าของก็มารับ หรือไม่ก็ มีคนไปส่งให้ครับ ฮักกี้นี่เป็นหมาที่น่ารักมากครับ บ๊อกบ๊อก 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 ตามนั้นเลย บ๊อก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  เจ้าบ๊อกบ๊อก น่ารักสุดๆ อยากมองดูสิดูสิ มองกระจกด้วย มองลอดหน้าต่างมา โชว์ความหล่อให้มนุษย์ดู ไม่รู้เลี้ยงยากหรือเปล่านะฮักกี้ไซบีเรียน อันนี้น่าจะเป็นฮักกี้เฉยๆแล้วมั้ง ถ้าฮักกี้ไซบีเรียนนี่มันต้องอยู่อากาศหนาวมากๆครับ เพราะว่าคำว่าไซบีเรียนนี่ก็ ทางตอนเหนือของรัสเซีย